สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือความรักราศีมังกร ประจำเดือนพฤษภาคม 2021 นะคะ วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบให้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram นะคะ Facebook ความรักรายวันนะคะว่าอาจจะเข้าไปอย่างสม่ำเสมอถ้าไม่ติดภารกิจ Instagram ท่านใดสนใจจะเสริมพลังงานด้วยหินมงคลวัตถุมงคลกดติดตามได้ตามอัธยาศัยผู้อ่านไม่ได้จัดทำเป็นการค้านะ บางชิ้นมีจำนวนจำกัดจ้า ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมเรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ อาจจะสับกันได้ time frame คลาดเคลื่อน และรับชมควบคู่ได้ทั้งแบบดั้งเดิม และก็ตามแบบของ Channel เราจ้า เดี๋ยวเราเริ่มจากพลังงานโดยรวมก่อน พลังงานหลักโดยรวมนะ แล้วเราก็จะเริ่มจากความรักคู่ที่เป็นประเด็น คนโสดไม่ชัดเจน คนมีคู่ ไล่เรียงกันไป สำหรับเดือนพฤษภาคม 2021 ขอทราบความรักราศีมังกร ขอทราบพลังงานความรัก ราศีมังกรค่ะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ราศีมังกรไหนดูหน่อยสิ You are ready ค่ะ คุณพร้อมแล้วสำหรับอะไรเอ่ยไหนดูซิ Work on your relationship บางท่านมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ด้วย หรือว่ามีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์ไหนดูซิ The World ชัดเจนมากๆเลย บางท่านอาจจะเป็น long distance แต่จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้นั่นเองนะ ว้าว มีโอกาสครั้งสำคัญเกิดขึ้น บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอกับชาวราศีพฤษภนั่นเอง ราศีมังกรผู้อ่านมองดูว่าคุณ ก่อนหน้านี้อาจจะมีความรู้สึกว่ายังไม่ได้มีความพร้อมในเรื่องความรักสักเท่าไหร่ หรือว่าเรื่องความรักสำหรับคุณก็อาจจะวางไว้ไกลๆตัวเนาะในทุกๆสถานะ เหมือนคุณก็ต้องการโฟกัสไปที่เรื่องของคุณเป้าหมายของคุณ หรือว่าในเวลานี้ สิ่งต่างๆรอบตัวคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเนาะในเรื่องงานเรื่องการใช้ชีวิตมันก็อาจจะมีเหตุผลตรงนั้นเป็นเหตุผลหลักที่คุณอาจจะยังไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเนาะแต่ว่าคนโสดก็มีเกณฑ์ที่ได้พบเจอรักครั้งใหม่นะเป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนอยู่ห่างไกลกันนะเป็น long distance ได้ค่ะนะแล้วก็บางท่านมีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์ในลักษณะที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ในลักษณะที่ ทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจนั่นเองนะแล้วก็จะมีโอกาสใหม่ๆเริ่มต้นด้วยเช่นเดียวกันนะผู้อ่านมองดูว่าคุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องงานเรื่องการใช้ชีวิตโอกาสในเรื่องการเรียนซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณนะคะได้พบเจอกับความรักหรือการพัฒนาความสัมพันธ์มันอาจจะเกี่ยวเนื่องกับการย้ายนะการโยกย้ายการเปลี่ยนไปสู่สิ่งใหม่ๆด้วยเช่นเดียวกันนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยจ้า เดี๋ยวเราเริ่มจากความรักคู่ที่เป็นประเด็นนะคะ มันอัปเดตกันหน่อยว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับท่านใดที่ห่างกันไปนานแล้วเขาไปมีใครใหม่เดี๋ยวเรามาอัปเดตที่หัวข้อคอนโซลดีกว่าไม่น่าจะเป็นประเด็นแล้วล่ะนะประเด็นมันจบจ้ะ ต่อกันเลย ขอทราบความรักคู่ที่เป็นประเด็นราศีมังกรค่ะ เอาล่ะ energy หลักของคุณก็คือ Queen of Wands โอ้น่าจะมีเกณฑ์การพูดคุยกันเยอะนะหรือว่าเนี่ยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคิดเรื่องการพูดคุยการสื่อสารเกิดขึ้นตรงนี้ด้วย ขอดู energy ตัวคุณค่ะ energy ตัวคุณเป็น Three of Pentacles คุณอาจจะกำลังโฟกัสไปที่เรื่องครอบครัวเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอดู energy ตัวใครคนนั้นค่ะ เอาละ energy เป็น Ten of Garlic Ten of Cups นั่นเอง อู้ The World ขึ้น2ครั้งไม่ธรรมดานะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย ขออีกหนึ่งใบค่ะ โอเค Energy Justice ขึ้น และ The Sun เหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่เนาะเหมือนเป็นรักครั้งใหม่อะไรประมาณนี้ระหว่างคุณกับเขาอาจมีเกณฑ์การได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์ใหม่ก็ได้เพราะ Energy ออกมาว่ามันดีทีเดียวนะ Energy โดยรวม คนคนนี้นะค่อนข้างโดดเด่นมากว่าอาจจะเป็นคนที่คุณเคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยเนาะเป็นสามีเป็นภรรยานี่แหละอาจจะมีเหตุให้ไม่เข้าใจกันแล้วก็อาจจะหมิ่นเหม่ในเรื่องการรอคอยเอกสารการหย่าหรืออะไรประมาณนี้นะแต่ดูโดยรวมแล้วคนอายุน้อยนะคะหรือคนในครอบครัวคุณอาจจะมีส่วนประสานรอยร้าวทำให้กลับมาเข้าใจกันก็ได้ Energy หลักมันคือการสื่อสารทั้งคุณและเขามีเกณฑ์การพูดคุยกันเนาะเดี๋ยวเรามาดู Energy ตัว เขากันก่อนนะ เขาเป็น Ten of Cups นะ แล้วก็ Energy หลักเนี่ย มันคือ Queen of Wands นะ มีความเป็นไปได้ว่าในเวลานี้คุณกับเขายังคุยกันอยู่ หรือเพิ่งจะเริ่มกลับมาพูดคุยนะนับจากนี้เขาจะเริ่มปฏิบัติต่อคุณดีมากขึ้น มีความเข้าอกเข้าใจคุณมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์การจะได้กลับมานะคะ เป็นครอบครัวนะคะที่รักกันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมบางท่านที่เป็นครอบครัวกันแล้ว ถ้ายังไม่ได้เป็นครอบครัวบอกเลยว่า energy ของคนคนนี้เขาจะเปลี่ยน เขาจะกลายเป็นอะไรใหม่ๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกประหลาดใจในความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งเป็นไปในทิศทางที่ดีนั่นแหละ The World คนคนนี้อาจจะอยู่ไกลกันเนาะ เป็น long distance ใช่ค่ะ แต่เขาจะมีการสื่อสารการพูดคุยกับคุณดีขึ้น เข้าอกเข้าใจแล้วก็ทำให้คุณมองเห็นอนาคตชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ หลังจากก่อนหน้านี้มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่า เขาอาจจะ work นะคะ หรือว่า ทุ่มเทในความสัมพันธ์ไม่ค่อยเต็มที่สักเท่าไหร่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจแล้วก็ไม่อยากไปต่อในบางคู่นะ ทีนี้ energy นะคะ เขาจะ take action ยังไงในความสัมพันธ์เป็น the world บอกอยู่แล้วว่ายังไงก็คงจะต้อง reunion แน่ๆนะ รวมถึงปิดท้าย The Sun แบบนี้เขาอาจจะกลับมาเป็นคนใหม่ เริ่มต้นใหม่ทำทุกสิ่งทุกอย่างใหม่หมดเลย นี่คือสิ่งที่เขาจะปฏิบัติต่อคุณแล้วก็คงจะกำลังเริ่มทำแล้วด้วยแหละ มองดูเหมือนได้คุยกันแล้วสำหรับบางท่านคือกลับมาคุยกันแล้ว อยู่ในช่วงของการโฟกัส ตัวคุณเองนะคะเป็น Three of Pentacles คุณอยากเห็นเขานะคะ work on relationship มากกว่านี้ อยากเห็นเขาทำงานหนักกว่านี้ อยากเห็นเขาใส่ใจในความสัมพันธ์มากกว่านี้ คุณเองก็พร้อมที่จะให้โอกาส เพราะตอนนี้ถามเรื่องความสัมพันธ์นะคะ คุณโฟกัสไปที่เรื่องงานเรื่องเงินมากกว่า ในความสัมพันธ์คุณคาดหวังที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงจากคนคนนี้ แล้วมันก็เป็นไปอย่างใจคุณจริงๆนะคะ Energy ออกมาเป็น Justice แบบนี้ นั่นหมายความว่านะคะ คุณจะดูที่การกระทำของเขาเป็นหลักเนาะ ถ้าเกิดเป็นคู่ที่คุณรอเรื่องการเซ็นเอกสารกันอย่างคุณอาจจะยื้อเวลาอีกสักหน่อย ดูท่าทีดูการกระทำนะคะแต่ Justice ออกมาบอกว่าคุณต้องการความสัมพันธ์ความรักจากเขาแบบที่เท่าเทียม คุณไม่ต้องการเหนื่อยอีกแล้ว ดังนั้น ถ้าเขา take action ได้ในแบบที่คุณต้องการ ถ้าเขากลับมาแล้วเป็น The Sun นะคะ และ The World ของคุณจริงๆแล้ว แล้วก็นั่นหมายความว่าคุณก็แฮปปี้นะ และคุณก็จะลองให้โอกาสดูนะคะ เพราะในเวลานี้เหมือนกับว่าคุณมีความรู้สึกว่าเรื่องงานหรือเรื่องเงินอะสำคัญมากกว่า โอกาสใหม่ๆในเรื่องงานเรื่องเงินมันสำคัญมากกว่าเท่านั้นเองนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็มีความคาดหวังอยู่ว่า ถ้าเขากลับมาแล้วนะคะทำให้ทุกอย่างมาดี หรืออาจจะสลับกันคุณอาจจะพยายามทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน work ไปพร้อมกับเขาในลักษณะที่เท่าเทียม คุณทั้งคู่ร่วมแรงร่วมใจกัน ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันจะสามารถพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้นะคะ แล้วก็ดีวันดีคืนด้วยนะถ้าที่ผ่านมองดูนะคะ เอาล่ะเป็นกำลังใจให้สำหรับคู่ที่เป็นประเด็นนะถึงเวลาที่ต้องเริ่มใหม่ด้วยกันทั้งคู่แล้วล่ะนะเพราะมองดูเหมือน จริงๆคุณอาจจะมีคนใหม่เข้ามาคุยแหละแต่คุณยังไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเนาะเพราะคุณมีความรู้สึกว่ากับคนคนนี้ที่เป็นประเด็นมันยังต้องมีเรื่องได้คุยได้เคลียร์กันอีกดังนั้นคุณก็คงจะให้โอกาสคนคนนี้ด้วยนะคะแล้วก็ให้โอกาสตัวคุณเองด้วยในการที่จะลองดูว่าเขาจะ take action หรือว่าทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเขาทุ่มเทในความสัมพันธ์ครั้งนี้มากอย่างที่ใจคุณคาดหวังหรือไม่เท่านั้นเองดังนั้นเดือนนี้ก็คงจะเป็นเดือนของการให้โอกาสแล้วก็รอดูสถานการณ์เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนโสดบ้างนะ คนโสดเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนโสดนะ สักครู่นะคะ ขอทราบ energy คนโสดค่ะ energy ความรักคนโสดราศีมังกร โอเค energy หลักของคุณ Four of Pentacles ผู้อ่านมองดูจริงๆคุณมีคนคุยนะมีคนเข้ามาแหละเพียงแต่ว่าอยู่ในช่วงเวลาของการเริ่มต้นพูดคุยหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย ขอดู energy ตัวคุณค่ะ เอาละ Eight of Swords Energy ใครคนนั้นที่คุณอาจจะได้เจอ The Star ค่ะ เอาละโอเค Six of Cups เอ๊ะ เอ๊ะมีเอ๊ะด้วยนะ Six of Cups ขออีกหนึ่งใบค่ะ Strength เอาล่ะ Temperance คนโสดค่อนข้างโดดเด่นไปที่อาจจะมีคนที่คุณเคยคุยกลับเข้ามาในชีวิตแล้วก็เริ่มต้นสานสัมพันธ์กันใหม่ครั้งหนึ่งเป็นคนที่คุณรู้สึกดีมาก่อนหน้านี้มี passion มีความรู้สึกดีๆต่อกันอาจจะไม่มีโอกาสได้เจอกันไม่มีโอกาสสานต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้พอมีโอกาสมาเจอกันอีกครั้งมองดูว่าคุณทั้งคู่คงจะไม่ปล่อยให้โอกาสดีๆเนี้ยหลุดลอยไปคงจะมีเกณฑ์การได้สานสัมพันธ์กับคนที่ใช่หรือคนที่คุณเข้า เฝ้าคิดถึงหรือว่าเขาคนนั้นคิดถึงคุณ energy ของคนเคยรู้จักหรือใครบางคนกลับเข้ามาในชีวิตค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะคะแต่เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกดีหรือว่าเป็นคนที่คุณเฝ้ารอและเขาก็เฝ้ารอคุณนะ ตัวเขาในเวลานี้เป็น The Star นะคะนั่นหมายถึงน่าจะเป็นคนที่คุณเคยเจอนะ พร้อมกับ Six of Cups แล้วก็ Four of Pentacles อาจจะเป็นคนที่คุณเคยเจอแน่ๆล่ะเคยคุยด้วยแล้วก็มีเหตุให้ต้องห่างกันไปแต่มีเกณฑ์ว่าจะได้กลับเข้ามาปรับความเข้าใจหรือว่ากลับเข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเหตุการณ์อาจจะสลับกันได้หมายถึงตัวคุณอาจจะพบเจอหรือว่า ทักทายคนที่คุณรู้สึกว่าอยากที่จะคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับบางท่าน มีเกณฑ์การเข้ามาของคนคนนี้แบบกระทันหันเหมือนกันนะนับจากนี้1เดือนขึ้นไปไม่คุณก็เขานี่แหละมีเกณฑ์การทักทายมาแบบไม่คาดฝันอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมทีนี้เอจี้ออกมาบอกว่าบางท่านถ้าไม่มีใครนะที่เป็นคนที่เคยเจอมาก่อนนะคะก็อาจจะได้พบเจอรักครั้งใหม่แต่คนนี้เป็น soulmate เป็นคนที่คุณแบบเฝ้าคิดถึงฝันถึงจินตนาการถึงคืออยากเจอ soulmate คนนี้มากๆแล้วคุณได้เจอแบบไม่คาดคิดแล้วก็ค่อนข้างจะตรงสเปคตรงใจทีเดียวความรักที่คุณจะได้เจอเป็นความรักในแบบที่ deep emotion นะเพราะ strength ขึ้นแบบนี้นั่นหมายความว่าทั้งอารมณ์ความรู้สึกนะคะมันลึกซึ้งนะคะมากยิ่งกว่าแค่จีบกันแค่คบกันแค่รักกันแต่มันเหมือนกับ เป็นคนที่คุณคุ้นเคยเป็นคนที่เคยห่างกันไปกลับเข้ามาใหม่หรืออาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึก คุ้นเคยพอเวลาที่เจอหน้ากันมีเกณฑ์การออกเดทด้วยนะแล้วก็คุณทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างที่สนิทกันเร็ว The Lover มันมีรากฐานของความรักอยู่ตรงนี้ด้วยระหว่างคุณกับเขามีความคิดถึงอยู่ตรงนี้มันเหมือนกับว่าน่าที่จะเป็นรักหวนคืนด้วยเช่นเดียวกันนะมาแรงทีเดียวสำหรับบางท่านไม่คุณกับเขานี่แหละหวนกันไปหวนกันมานะแต่มันพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะแล้วก็เป็นโอกาสเหมือนคุณทั้งคู่ให้โอกาสกันและกันแต่ถ้าใครไม่ได้มีรักหวนคืนไม่มีใครเคยเจอก็อย่างที่ป้านบอกนะคุณเจอ soulmate ที่คุณเฝ้ารอเนาะคุณอาจจะเขียนนะคะสเปคไว้นานแล้วไม่คิดว่าจะเจอก็ได้เจอพอเวลาเจอก็รู้สึกจำกันได้คุ้นเคยเหมือนเคยเจอกันมาก่อนหรืออาจจะรู้สึกดีตั้งแต่แรกเห็นมีเกณฑ์การออกเดทนะคะการสานสัมพันธ์แล้วก็ความรักครั้งนี้มันค่อนข้างจะมี commitment เร็วหมายถึงมันเหมือนคนที่เวลาเจอกันแล้วมัน match มันคลิกเนาะมันก็ค่อนข้างจะลงตัวในการเรียนรู้กันค่อนข้างเร็วก็เรียนรู้กันต่อไปและขอให้ใช้เวลาถ้าดีถ้าใช่อีก1ปีนับจากนี้ก็คงจะมีข่าวดีนะจ๊ะเพราะ energy ค่อนข้างที่จะรวดเร็วทีเดียวแหละเอาล่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ สถานะไม่ชัดเจนเนาะเมื่อไหร่จะชัดเจนนะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สถานะไม่ชัดเจนเดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยค่ะ ขอทราบ energy สถานะไม่ชัดเจน โอเค ขึ้นมาเป็น The Fool นะคะ ว้าว energy สวยมากๆเลยค่ะ Lover โอเคค่ะ Ten of Pentacles ดีมากๆ Queen of Swords ดีค่ะ Two of Swords โอเค เอาล่ะสถานะไม่ชัดเจนเนาะผู้อ่านมองดูเหมือนคุณทั้งคู่เพิ่งเริ่มคุยเพิ่งเริ่มคบค่ะอยู่ในช่วงเวลาของการที่เรียนรู้ดูใจสานสัมพันธ์แล้วก็ ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคนที่ใช่ของกันและกันต้องบอกว่าแบบนั้นตัวคุณรู้สึกชอบเขานะแล้วก็รู้สึกเหมือนกับเขามี energy ของ soulmate ด้วยเช่นเดียวกันหรือเขาอาจจะรู้สึกว่าเนี่ยคุณคือ soulmate ของเขานะคะ energy หลักเหมือนคุณเพิ่งเคยได้เจอกันนะคะเหมือนเพิ่งเริ่มต้นพูดคุยกันนะอาจจะใช้เวลามาสักระยะแล้วก็อาจจะอยู่ห่างไกลรอคอยวันที่จะได้เดินทางมาเจอกันนะคะทีนี้คนคนนี้เขาคาดหวังอะไรในความสัมพันธ์เขามองเห็นคุณเขารู้สึกดีเขารู้สึกว่าคุณเป็น soulmate นะคะเขารู้สึกว่ามองเห็นอนาคตร่วมกันดังนั้นนะคะสถานะไม่ชัดเจนบอกเลยว่าจริงๆเขาชัดเจนในใจเพียงแต่ก็ยังไม่ได้พูดออกมาอาจจะรอคอยการเจอการสานสัมพันธ์การออกเดทหรืออะไรก็ตามคนคนนี้เขาต้องการให้มั่นใจก่อนเขาถึงจะนะคะประกาศออกมาหรือพูดออกมาซึ่งผ่านมองดูคุณก็รู้สึกโอเคกับหนทางนี้นะคือมันต้องค่อยเป็นค่อยไปอะไรประมาณนี้นะเพราะตัวคุณเองก็เหมือนเพิ่งได้เจอก็ยังไม่แน่ใจในความสัมพันธ์เหมือนกันหรือตัวคุณเองอาจจะมีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนรวมทั้งตัวเขาคุณก็อาจจะต้องการเวลาในการตัดสินใจเลือกหรืออาจจะสลับกันได้เช่นเดียวกันแต่บอกเลยว่าในความรู้สึกลึกๆของคุณทั้งคู่คุณรู้สึกอยู่แล้วว่าคุณทั้งคู่น่าจะเป็นคนที่ใช่แต่ขอเวลาอีกสักนิดหนึ่งในเวลานี้ผู้อ่านมองดูว่า เขาไม่ได้มีช้อยนะเขาโฟกัสในการพูดคุยกับคุณพอสมควร เพียงแต่เขาเองก็ไม่ได้ต้องการเร่งรีบนะคะ เขาต้องการให้ทุกอย่างชัดเจน การเดินทางมาเจอการออกเดท การใช้เวลาสำหรับเขาเป็นเรื่องสำคัญนะ และใช่ค่ะ เขารู้สึกชอบคุณมากๆ แล้วก็อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์ ในทุกๆค่ำคืนทุกๆเวลานะ เขาเวลานึกถึงคุณนะ เขาก็จะมองเห็นอนาคต เพียงแต่ว่าเขาไม่อยากที่จะบอกมันออกไป เพราะมันเร็วเกินไป แล้วเขาก็กลัวว่าคุณจะไม่เชื่อเขา ดังนั้นนะ ในช่วงเวลานี้เดือนนี้ให้มองดูที่การกระทำเป็นหลัก ไม่ต้องเร่งเร้า ไม่ต้องพยายามให้เขาบอกนะคะว่ามันจะอยู่สเต็ปไหน ถ้าคุณทั้งคู่ยังไม่เคยเจอกัน ไม่เคยออกเดทกัน แต่ถ้าคุณออกเดทกันแล้ว เจอกันแล้วหลายต่อหลายครั้ง ผู้อ่านมองดูว่าเขาจะบอกคุณแล้วว่าเขาชัดเจนกับคุณในระดับที่อยากได้คุณเป็นคู่รักนะ อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดีแล้วก็พัฒนาต่อไปในวันข้างหน้า ซึ่งก็เป็นสิ่งที่คุณรอคอยนะ คุณอาจจะรอคอยด้วยความลังเลใจมาสักระยะ แต่ว่าเดือนพฤษภาคมมันจะมีความชัดเจนในระดับที่ทำให้คุณรู้สึกโอเค ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปต่อได้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้ได้นั่นเองนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะ ความรักคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ขอทราบ energy ความรักคนมีคู่ราศีมังกรค่ะ โอเค ไหนผู้อ่านดูนะเป็นช่วงที่คุณแฮปปี้มากๆเลยนะ เดือนนี้คุณจะเป็นเดือนที่คู่ของคุณน่ะ เอาอกเอาใจคุณมากอะนะคะ เป็นพิเศษเลยนะ เป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่าแหมคุณและเขาเนี่ยเริ่มใกล้สู่เป้าหมายในอนาคตมากยิ่งขึ้น ขอดูในที่ตัวเขาหน่อยนะ โอเคค่ะ ดีทีเดียว เป็นคนที่ใส่ใจในความสัมพันธ์นะ คู่ของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ คุณทั้งคู่คิดถึงกันมากเลยอะ เหมือนในเวลานี้ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน หรือว่า ใช่ค่ะ อาจจะอยู่ห่างไกลกันด้วยนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้ long distance relationship เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆอะนะคะ ว้าว energy ดีมากๆเลยนะ โอเค คู่ของคุณนะคะ อาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีก step หนึ่งนะ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ในเร็วๆนี้ด้วยก็เป็นไปได้นะ มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเริ่มพูดคุยถึงอนาคตเรื่องการมั่นหมายในชีวิตนะ Energy หลักๆ คือคุณค่อนข้างมีความสุขสบายใจกับคู่ของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคม เขาอาจจะมีของขวัญให้ อาจจะมี offer นะคะ gift voucher หรือว่าให้เป็น เรียกว่าเช็คของขวัญก็ได้อะนะอาจจะสับกันได้ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็อาจจะเตรียมของขวัญเซอร์ไพรส์คุณผู้หญิงของคุณนั่นแหละนะซึ่งทำให้เขามีความสุขมากๆนะ Energy นะคะ ตัวเขารอคอยวันที่จะได้บอกข่าวดีกับคุณ หรือว่า อาจจะมีข่าวดีอยู่ในใจแล้วแหละก่อนหน้านี้ไม่พร้อม แต่เดือนนี้คุณอาจจะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างนะ มีเกณฑ์การเดินทาง มีเกณฑ์มั่นหมายต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้นด้วย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่คุณ happy มากๆ เห็นไหมคะ เทพธิดายิ้มแฉ่งเลยนะ หลังจากที่รอคอยมานานก็อ่านมองดูว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดี แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณทั้งคู่ก็รอคอยมานาน บางทีก็อาจจะใช้เวลาเป็นปีแล้วแหละนะ เลื่อนไปเลื่อนมาแต่หนนี้ไม่น่าเลื่อนนะ เพราะ The World มาอยู่ตรงนี้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแน่ๆ โยกย้ายสถานที่ไม่คุ้นก็เขานี่แหละ เพื่อให้คุณทั้งคู่ได้อยู่ใกล้กันมากขึ้น มีเกณฑ์การพูดคุยในเรื่องของการมั่นหมายแล้วด้วยสำหรับบางท่าน คุณจะรับข่าวดี เป็นเดือนที่สวีทหวาน เป็นเดือนที่คุณจะได้รับการเอาอกเอาใจจากคู่ของคุณนะ เรียกได้ว่าหนึ่งเดียวคนนี้นะคะ คืออะไรก็ตามที่คุณอธิษฐานภาวนาก่อนหน้านี้เกี่ยวกับคุณกับคู่ของคุณ ในเดือนพฤษภาคมนี้คุณเตรียมรอรับได้เลยนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ 80-90% ทุกอย่างที่เคยคิดไว้ในใจเนี่ยมัน complete แล้วมันสำเร็จแล้ว ยังไงขอให้คุณทั้งคู่นะคะ มีความสุขมากๆในช่วงเดือนนี้นะ ราศีมังกรเดือนพฤษภาคมและเดือนต่อๆไปด้วย พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ด้วยรักจากใจ Sun Moonlight Love Reading ค่ะ